นี่ครับอันนี้ก็คือคัทเอาท์นะครับคัทเอาท์เป็นจุดเช็คอินของบ้านไร่แห่งรักนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านไร่แห่งรักนะครับเป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆรายการทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ออกมาถ่ายทำรายการในการนำเที่ยวหาดเตยงามตอนที่สองหรือตอนจบ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นการถ่ายทำแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังไม่กลับบ้านเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ Facebook นะครับ Facebook ดีดขึ้นมานะครับมีร้านคาเฟ่สวยชื่อว่าร้านบ้านไร่แห่งรัก นะครับ ดูตามรูปใน Facebook นี่สวยงามมากเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวตรงเนี้ยเลยไปนิดเดียวประมาณสิบเอ็ดนาทีนี่ก็จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไป เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของคาเฟ่แห่งนี้มาฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการกันจะสวยมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน <laughs> นะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับสวยขนาดไหนเนาะ เป็นคาเฟ่บ้านไร่แห่งรักครับ สวยๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับดูใน Facebook ดูดูในที่โฆษณาใน Facebook สวยครับมีรีวิวบอกว่าจัดร้านสวยน่ารัก เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน ว่าน่ารักขนาดไหน <laughs> ตอนนี้เราก็มาบนถนนหมายเลขสามสามสองแล้วนะครับจากแยกเจ นะครับเราดูตามแมปใน Google นะครับ จากแยกเจมาก็สี่กิโลเมตรนะครับแต่เราก็จะไปชมกันแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ฝนดันตกซะนี่นะครับเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆไหมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวเก็บภาพกันครับ แนวนี้ครับ บ้านไร่แห่งรัก อยู่ตรงนี้นี่เองครับติดถนนเลยนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เราเก็บภาพตรงนี้ให้ดูก่อนนี่นี่นี่บ้านไร่แห่งรัก
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
บ้านไร่แห่งรักนี่นะครับ แล้วก็จอดรถตรงนี้ลงไปชมกันนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านไร่แห่งรักนะครับเป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารด้วยนะครับเราเห็นว่าสภาพเอ่อภาพบรรยากาศ ก็น่าสนใจดีครับก็เลยติดตามกันมานะครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนถนนหมายเลขสามสามสองนะฮะด้านหลังโน้นก็มุ่งหน้าไป ฉะเชิงเทรานะครับไประยอง ด้านหลังกล้องนั้นก็จะไปพัทยาไปสัตหีบ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นที่ตั้งของเขา เราก็มาตาม จี พี เอส ก็ปรากฏว่านำมาถึงที่จุดนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศ ความสวยงามของบ้านไร่แห่งรักณที่แห่งนี้กันนะครับ นะครับ ไปชมกันได้เลยครับ นี่ครับอันนี้ก็คือคัทเอาท์นะครับคัทเอาท์เป็นจุดเช็คอินของบ้านไร่แห่งรักนะครับ ก็มีรถลูกค้ามาพอสมควร อันนี้ก็ให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆของร้าน รอบๆของคาเฟ่แห่งนี้นะครับ ก็เป็นบ้านไร่จริงๆนะฮะน่ารักดีนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคัทเอาท์ เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ ลักษณะการจัดร้านอาหารนะครับ ก็แบบที่เห็นนี่นะครับ จัดสวยงามดีนะครับ มีลักษณะเป็นบ้านทรงทางด้านยุโรปแล้วก็มี เขาเขาเรียกอะไรมีห้องใต้หลังคานะครับ มีห้องใต้หลังคาสามห้องนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกัน ก็มีเครื่องดื่มเค้กนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ทางเข้าบ้านไร่แห่งรักนะครับ นี่ลักษณะการจัด เป็นบ้านในไร่จริงๆนะครับ น่ารักดี เราก็จะลงไปดูด้านในกันนะครับ อันนี้พอเราลงมาแล้วนะฮะทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นคาเฟ่มิสเตอร์โจนะครับ มิสเตอร์โจคาเฟ่ นะครับ ส่วนทางด้านหลัง นะครับก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะทางลงไปในไร่นะครับ เดี๋ยวขอเก็บภาพ บรรยากาศรอบๆนี้ก่อนนะครับ ลักษณะการจัดก็จัดเป็นสภาพแวดล้อมเป็นไร่นะครับ เป็นไร่ มีไร่เขาเรียกอะไรนะ ไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ ไม้สีสวยมากเลยนะครับ มีตะบองเพชรนะครับตะบองเพชรแคคตัส นะครับ แคคตัสสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแคคตัสนะครับ ที่ออกดอกแล้วนะครับสวยงามมากเลยทีเดียว บ้านไร่แห่งรักนะที่แห่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น บอนสีต่างๆนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้น่าสนใจครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษไหม <laughs> สำหรับคนที่ชอบขนมหวานนะ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากๆเลย การจัดสวนการจัดไร่ในนี้นะครับ สวยงามมากเลย นะครับสวยงามของไม้ใบเป็นความงามของไม้ใบนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัด ให้แลดูฟรุ้งฟริ้งในช่วงเทศกาลนะครับ อันนี้เป็นจุดถ่ายภาพ สวยงามมากทีเดียวนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก จุดนี้เดี๋ยวต้องถ่ายภาพจุดนี้ต้องถ่ายภาพจุดนี้หน่อย <laughs> ตรงนี้เราเรามองออกไปด้านนอกก็ นะครับมองเห็นว่าเป็นเป็นเป็นสวนนะครับเป็นสวนสวยงามมากเลย เป็นสวนนะครับตรงนี้เป็นสวน เหมือนกับว่าเรานั่งนั่งทานอาหารในสวนนะครับ ในบ้านเราที่มีสวนจัดอยู่ในนี้ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งที่สวยงามมากทีเดียว ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกนะครับ ก็เป็นจุดที่เป็นจุดธรรมชาตินะครับมีห้องน้ำ เป็นห้องน้ำกับ เป็นจุดชมวิวด้านนอกที่เป็นสวนนะครับ ตรงนี้เราก็ขอเก็บภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ สวยงามมากเลย ก็เป็นภาพเป็นเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดถ่ายภาพตรงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆแฟนๆรายการที่เป็นหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยครับมาชมคลิปนี้แล้วก็ หาโอกาสมาทดลองมาชิมกาแฟมาชิมอาหารมาสัมผัส บรรยากาศความสวยงามที่นี่กันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังสวยงามมากทีเดียวนะครับ จุดนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆแฟนๆรายการนะครับจุดนี้สวยงามมากทีเดียวนะครับ นะครับด้านหลังนี่ ก็จะเป็นภาพของแคคตัสนะครับ ตะบองเพชรนะครับ บรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับสวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็น มุมที่สวยนะครับ มุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็ ถ่ายภาพมุมสูงนะครับวันนี้เอาไม้เซลฟี่มาด้วยนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับสวยงามมากทีเดียวก็ขอเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของอาหารนะครับ ที่สั่งวันนี้ สเต็กหมูพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ชานะครับ ก็เป็นชาไทยเย็น เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้ไปถ่ายทำรายการที่อ่าวเตยงามมาแล้วก็ทานกาแฟสดไปหนึ่งแก้วแล้ว ขืนสั่งกาแฟคืนนี้รับรองนอนไม่หลับแน่นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเมนู เป็นหน้าตาของเมนูที่สั่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะขออนุญาตทานสเต็กชุดนี้ก่อน โอเคนะครับ ขออนุญาตทานสเต็กก่อนครับผมลักษณะของสเต็กของเขานะครับ ก็คือหมูจะนุ่ม แล้วก็ไม่เหนียว แล้วก็ไม่เปื่อยเกินไปนุ่มกำลังดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือหอม หอมเครื่องที่หมัก น้ำราด น้ำราดสเต็กนี่ก็หอมอร่อยนะครับ ผมไม่ได้ค่ารีวิว แต่ว่าจะพูดให้เพื่อนๆแฟนๆรายการฟังว่า สเต็กที่หาทานอร่อยๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อจะนุ่ม เนื้อนุ่มไม่เหนียวกำลังดี แล้วก็หอม หอมเครื่องหมัก ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวของหมู แล้วก็ที่สั่งพริกไทยดำก็มีพริกไทยดำราดมาด้วย น้ำซอสหมัก น้ำซอสที่ราดสเต็ก น้ำสเต็กที่ราดกำลังดี ลงตัวครับ แล้วก็มีสลัด สลัดก็ยังไม่ได้ทานนะ สลัดก็เป็นผัก ผักออร์แกนิกนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของเขานะครับ อร่อยครับ อร่อยครับ มันฝรั่งก็ เฟรนช์ฟรายอร่อยมากเลย หนานุ่ม เนื้อหนานุ่มนะครับไม่เหนียว อร่อย กรอบนอกนุ่มในครับ กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลย โชคดีที่มาร้านนี้ครับ <laughs> ก็หมดไปเรียบร้อยครับ ผลจาก ความอร่อยของสเต็กหมูพริกไทยดำร้านนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะทานชิมฝีมือ การชงชาของเขานะครับ ฝีมือการชงชานี่สุดยอดเลยครับชาไทยหอม หอมครับ หอมชาไทย ไปเจอบางร้านใส่ อะไรผงๆนะฮะครีมผงอะ เสียรสชาติหมดเลยครับ อันนี้ก็ กลิ่นกลิ่นชาออกเลยนะครับหอมมากเลย โอ้สุดยอดอร่อยครับ ชาร้านนี้ไม่ผิดหวัง ไม่หวานมากด้วยนะครับ ไม่หวานมากรสชาติหวานกำลังดี สุดยอดมากครับ บ้านไร่แห่งรัก แวะมาทานกันนะครับ มาเที่ยว แวะมาทานกันครับมาเที่ยวทะเลสัตหีบแล้วแวะมาทานกันอาหารก็ไม่แพงนะครับ บรรยากาศโคตรหรู นะครับราคาครับราคานี่ถือว่าธรรมดามากนะครับเพื่อนๆมาทานกันเถอะผมไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวเราก็ไปเที่ยวที่ไหนเราก็อยากจะ แสวงหาของรับประทานที่อร่อยถูกปากไม่ใช่ไปหนเดียวแล้วเข็ดเลย นะครับ มาทานที่นี่กัน นะครับ ไปมาหลายที่แล้วครับผมเราเป็นเป็นนักท่องเที่ยวนักทำรายการเราไปไปถ่ายทำแล้วเราก็จะหาโอกาสแวะชิมร้านไหนอร่อยเราก็บอกว่าอร่อย นะครับตรงไหนที่เราไม่ไม่ไม่เราเห็นว่ามันไม่นั่นเราก็ไม่ไม่พูดผ่านรายการนะครับ สุดยอดมากนะครับฝากเพื่อนๆแฟนๆรายการช่วยกด subscribe กดติดตามกดลูกกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่องรายการด้วยแล้วก็ฝากร้านนี้เขาด้วยนะครับฝากร้านนี้เขาด้วย ฝีมือเขาดีแล้วก็ตกแต่งร้านสวยสวยมากสวยจริงๆยอมรับเลยสุดยอดให้คะแนนเต็มสิบเลยครับร้านนี้ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับจะไปชิมกาแฟที่ไหนก็คอยติดตามกันครับสวัสดีครับ สรุปแล้วผลจากการที่เรามาที่บ้านไร่แห่งรักแห่งนี้ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเลยนะเราก็แปลกใจว่าทำไมสเต็กเขาอร่อย ไปมาก็ได้รับทราบความลับว่า ทั้งสเต็ก มักกะโรนีพาสต้า นะครับ อาหาร สไตล์อิตาเลียนต่างๆเนี่ยนะครับ เชฟเชฟที่นี่ เป็นเชฟจาก นี่เลยอ่ะนะครับไม่น่าเชื่อเลยพูดแล้วเหมือนกับขนจะลุก แล้วมีโอกาสได้มาทานบ้านไร่แห่งรักแล้วก็อาหารเขาอร่อยเพราะว่าเบื้องหลังของความอร่อยคือเชฟ จากอุทัยธานี เพื่อนๆแฟนๆรายการมาเที่ยวเทศกาลปีใหม่ นะครับ แวะเถอะครับ หากลับมาแวะแล้วมาถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆณที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้นะครับบ้านไร่แห่งรักด้านหลังโน่นสุดยอดมากนะครับ บรรยากาศดี นะครับบรรยากาศดีอาหารอร่อย ผ่านครับ ให้สามผ่านเลย <laughs> สำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับที่มา เที่ยวคาเฟ่บ้านไร่แห่งรักแห่งนี้ก็ยุติลงด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนจากการขอฝากเพื่อนๆนะครับแฟนๆรายการเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้โปรดช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดรูปกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องรายการด้วยแล้วก็ผ่านมาแถวนี้ก็มา มาชิมอาหารมารับประทานอาหารที่ร้านนี้บ้านไร่แห่งรักไม่ผิดหวังครับสุดยอด ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ